รื่องฉีดน้ำแรงดันสูงยี่ห้อ Marten ให้กำลังไฟมากถึง สามพัน วัตต์ อัตราการไหลของน้ำถึง ห้าร้อยเก้าสิบ ลิตร ความแรงของน้ำ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาร์ มีระบบ Auto Stop เครื่องจะหยุดทำงานทันทีเมื่อน้ำแห้งหรือเครื่องโหลด พร้อมระบบป้องกันมอเตอร์ไหม้ ให้คุณใช้งานได้อย่างสบายใจ หัวฉีดสามารถปรับได้หลายระดับ ในหนึ่งกล่องมีของแถมมาให้ครบชุด หากคุณสนใจสินค้า เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงยี่ห้อ Marten สามร้อยห้าสิบ บาร์ ติดต่อหาเราทาง inbox ได้เลย